สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่อง ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ ของเซียนสมุทรสาครนะคะ ในงวดวันพุธที่สี่นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พุธนี้ก็เป็นพุธแรกนะคะของปีพศใหม่นี่นะคะ ก่อนอื่นก็จำให้มาเบิงนะคะงวดที่ผ่านมาของเซียนสมุทรสาครก่อนนะคะ ว่าเลขของเซียนเฮาเขาจังใดแน่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะคะท่านผู้ชม เลขของเซียนสมุทรสาครเฮางวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะคะ เลขของเซียน เลขจับคู่ของเพิ่นนะคะ ที่เขาเนาะคะท่านผู้ชม คือลาว วี ไอ พี นะคะ เลขของเพิ่นนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับ เลขเก้าศูนย์ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม เข้าตรงๆมาจังๆเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เลขเซียนเข้าตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยนะคะ จนฮอดลาว วี ไอ พี เลยนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็ ลาวพัฒนานะคะที่เพิ่นจัดให้นะคะ เลขวิ่งตัวเด่นเพิ่นนะคะหนึ่งสองสองหนึ่งตัวนี้นะคะ ก็มาลาวจังๆเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นเพิ่นนะคะ มื้อนี้นะคะเฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วนะคะ ว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลข รายวันนี้นะคะ ในงวดวันพุธที่สี่ ก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใด ก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันดึกนิดนึงนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เลขลาวพัฒนาเราออกผิดวันนะคะเซียน งวดวันพุธนี้ก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ
ครับ
สำหรับ
ครับ
แนวทางพรุ่งนี้ก็ ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเซียน
ครับทำแล้ว
ค่ะ ก็เริ่มต้นที่เลขวิ่งก่อนเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เลขเก้า หกสี่ครับ
มีเก้า มีหก มีสี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
จับคู่ก็ หกเก้า หกเจ็ด หกสี่
มีหกเก้า หกเจ็ด แล้วก็หกสี่ค่ะ
หกสาม
หกสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าแปด เก้าสาม
เก้า เก้าแปด เก้าสาม
สามตัวก็มีสามหกสี่
สามตัว สามหกสี่ค่ะ
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่ค่ะ
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปดค่ะ
มีเท่านี้แหละครับ
สี่ชุดสี่หางนะคะสำหรับเลขสามตัวค่ะเอ้ยสามชุดนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ แอดก็ตาลายแล้ว <laughs> เรามาดึกกันนิดนึงวันนี้ รอ หวยลาวพัฒนาออกค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ เอฟ ซี เรานะคะ
ครับ
สูตรของเซียนสมุทรสาครก็ให้มาน้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะรอบนี้ ที่เซียนจัดให้มีเจ็ดชุดเจ็ดหางค่ะมีหกเก้า
ครับ
หกเจ็ด หกสี่ เก้าเอ้ยแล้วก็มีหกสาม เก้าสี่เก้าแปดแล้วก็เก้าสามถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็สามตัวเซียนจัดให้สามชุดสามหางเน้นๆนะคะ มีสามหกสี่สองเก้าสี่แล้วก็สี่เก้าแปดครบถ้วนไหมคะเซียน
ครับ ครับครบครับ
ค่ะ เน้นให้ เอฟ ซี เราหน่อยค่ะรอบนี้
อ่าจะเน้นตัวไหนดี
หรือว่าชอบเท่ากัน
เพราะว่าชอบเท่ากัน
ค่ะเพราะว่า
ตัวเลขตรงนี้ เบอร์เยอะ
ค่ะเซียนก็จัดให้น้อยๆเน้นๆแล้วนะคะเซียน ก็ที่เซียนคัดออกมาคือว่าเป็นตัวเด่นที่เซียนชอบเท่าๆกันนะคะในงวดนี้นะคะเซียน
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับงวดวันพุธนี้ก็จะออกตรงวันและก็ในปีพศใหม่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราได้โชคได้ลาภกับเซียนด้วยนะคะรอบนี้ก็ขอให้เลขกลับมาแตกปังๆยกช่องเหมือนเดิมนะเซียนอวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราหน่อยค่ะสำหรับงวดนี้ค่ะเซียน
ครับขอให้ เอฟ ซี ของช่องแพรพารวยโชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปังนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ช่องแพรพารวยนะคะเซียนขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันที่สี่มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ เป็นพุธแรกของปีพศใหม่เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นก็ออกผิดมือผิดวันไปนะคะ เคยออกวันจันทร์ก็มาออกวันอังคารเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นหยุดปีใหม่ไปนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกเนาะค่ะที่ออกตรงมือตรงวันเนาะค่ะของปีพศใหม่นี้นะคะ เลขของเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขสองตัวก็จัดให้เจ็ดชุดเจ็ดหางเนาะค่ะ คือหกเก้า หกเจ็ด หกสี่ หกสามนะคะ แล้วก็มีเก้าสี่ เก้าแปด และเก้าสามนะคะเซียนสมุทรสาครเพิ่นบอกว่า เลขสองตัว เจ็ดชุดนี้นะคะ เพิ่นก็มักซ้ำๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นสูตรที่เพิ่นคัดออกมาให้หน่อยๆเน้นๆแล้วนะคะ เลขสามตัวของเซียนก็จัดให้สามชุดสามหางนะคะ คือสามหกสี่ สองเก้าสี่แล้วก็สี่เก้าแปดนะคะ ตัวเลขของเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะค่ะจากเลขหวยไทยออกนะคะ วัน ศุกร์ที่สามสิบที่ผ่านมานะคะ เลขลาวพัฒนาเซียนสมุทรสาครเฮาก็แตกบนแตกล่างเลยนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกนะคะของวันพุธ ต้นปีนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้เลขเซียนสมุทรสาครเฮากลับมาแตกปังๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขรายวันนี้นะคะ ผู้ใดที่มักที่ชอบไปเที่ยวไปเล่นต่างประเทศนะคะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ขอเน้นย้ำนะคะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หลุดได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรนะคะ ให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันกันสุขูสุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ